สิบ อันดับสายการบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Skytrax Skytrax สถาบันวิจัยบริการการบินชั้นนำของอังกฤษ ได้ทำการจัดอันดับสายการบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ออกมาอย่างเป็นทางการ โดยได้เฟ้นหาสายการบินที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของคุณภาพ การบริการ มาตรฐานความปลอดภัย และความพึงพอใจในทุกๆด้าน และนี่คือ สิบ อันดับสายการบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดย Skytrax อันดับที่ สิบ Swiss International Airlines ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ สิบสอง ของปีที่ผ่านมา ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบ ในปีนี้ สำหรับสายการบิน Swiss International Airlines ซึ่งเป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสายการบินระดับพรีเมียม ที่ให้บริการเส้นทางการบินมากมาย ด้วยฝูงบินที่ล้ำสมัย และประหยัดพลังงานที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของลุฟฮันซ่ากรุ๊ปและสมาชิกสตาร์อาลีอัน ซึ่งเป็นเครือข่ายสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย อันดับที่ เก้า Air France หล่นลงมาจากอันดับที่ เจ็ด ของปีที่ผ่านมาสำหรับสายการบิน Air France สายการบินประจำชาติฝรั่งเศส โดยสายการบิน Air France เป็นสายการบินที่มีเที่ยวบินให้บริการมากมายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวบินต่อวัน ทั้งในฝรั่งเศส ยุโรป และทั่วโลก และตั้งแต่ปี สองพันสี่ เป็นต้นมา สายการบิน Air France ได้เข้าร่วมกิจการกับสายการบิน เค แอล เอ็ม สายการบินประจำชาติของเนเธอร์แลนด์ โดยใช้ชื่อว่า Air France เค แอล เอ็ม และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งของเครือข่ายพันธมิตรสายการบินสกายทีมอีกด้วย อันดับที่ แปด อี วี เอ Air อี วี เอ Air สายการบินสัญชาติไต้หวันที่ในปีนี้หล่นลงมาจากอันดับที่ เจ็ด โดยสายการบิน อี วี เอ Air บริหารงานโดย Evergreen Group ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจขนส่งขนาดใหญ่ของไต้หวัน ให้บริการเที่ยวบินสู่จุดหมายปลายทางมากมาย ทั้งในไต้หวันและต่างประเทศ และนอกจากการเดินทางไปไต้หวันแล้ว เส้นทางอเมริกาก็เป็นอีกเส้นทางการบินยอดนิยมที่ชาวไทยมักจะใช้บริการสายการบินนี้กัน อันดับที่ เจ็ด Turkish Airlines หล่นลงมาจากอันดับที่ หก ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับสายการบิน Turkish Airlines โดยสายการบิน Turkish Airlines เริ่มเข้าสู่ top สิบ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี้เอง ซึ่งสายการบินแห่งนี้เป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศตุรกี ก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปัจจุบันมีเส้นทางการบินไปยังจุดหมายไปแห่งทั่วโลก โดยสายการบินภูมิใจนำเสนอเส้นทางและบริการด้วยคำมั่นที่ว่าเราบินไปอย่างประเทศต่างๆมากกว่าสายการบินอื่นๆในโลก สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมใช้บริการเดินทางไปยังตุรกี จอร์เจีย และประเทศในแถบยุโรป อันดับที่ หก Japan Airlines ประเทศญี่ปุ่น หล่นลงมาจากอันดับที่ ห้า ของเมื่อปีที่ผ่านมา มาอยู่ในอันดับที่ หก ปีนี้ สำหรับสายการบินตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น ที่ครบถ้วนด้วยคุณภาพ ทั้งการบริการและเที่ยวบินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในแถบเอเชีย อเมริกา หรือยุโรป ด้วยมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สายการบินแห่งนี้เริ่มก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีประวัติศาสตร์และชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันมีฝูงบินที่ทันสมัยมากกว่า สองร้อยสามสิบ ลำ อันดับที่ ห้า คาเทแปซิฟิก พุ่งทะยานขึ้นมาจากอันดับที่ แปด ของเมื่อปีที่ผ่านมา อยู่ในลำดับที่ ห้า ในปีนี้ สำหรับสายการบินประจำชาติฮ่องกงอย่างคาเทแปซิฟิก สำหรับจุดเด่นของสายการบินแห่งนี้ ต้องยกให้การบริการที่ดีเยี่ยมตามมาตรฐาน Full Service ระดับ ห้า ดาว พร้อมเครือข่ายเที่ยวบินที่ครอบคลุมทั่วโลก การันตีความประทับใจในการบิน โดยสายการบินคาเทแปซิฟิกเป็นสายการบินหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมใช้บริการในการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางต่างๆ ทั้งใกล้และไกล ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ฮ่องกง ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และยุโรป รวมไปถึงอเมริกา อันดับที่ สี่ All Nippon Airways หล่นลงมาจากอันดับที่ สาม ของปีที่ผ่านมาสำหรับสายการบิน เอ เอ็น เอ All Nippon Airways หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ เอ เอ็น เอ เป็นสายการบิน Full Service ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โดดเด่นเรื่องการให้บริการที่เป็นเลิศ นักเดินทางนิยมใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ เอ เอ็น เอ ยังเป็นสายการบินแรกในเอเชียที่ได้รับการจัดอันดับในระดับสูงสุด ห้า ดาว ด้านความปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพิ่มเติมจากสายการบินระดับ ห้า ดาว ด้านการบริการบนเครื่องและสนามบินอีกด้วย อันดับที่สาม สายการบินเอมิเรตส์ ขยับขึ้นมาจากอันดับที่สี่ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับสายการบินเอมิเรตส์สายการบินจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักเดินทางจากทั่วโลกต่างยกให้เป็นสายการบินในดวงใจที่โดดเด่นในเรื่องการบริการและความสะดวกสบายตลอดการเดินทางไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวางความบันเทิงที่ครบครันอาหารรสเลิศและเครื่องดื่มที่หลากหลาย ปัจจุบันมีฝูงบินถึงสองร้อยกว่าลำประกอบด้วยเครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ และเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด อันดับที่สอง สิงคโปร์แอร์ไลน์ หล่นจากบัลลังก์แชมป์สายการบินที่ดีที่สุดในโลกเมื่อปีที่ผ่านมาลงมาอยู่อันดับที่สองในปีนี้แต่กระนั้นก็ตามบอกได้เลยว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์เป็นอีกสายการบินหนึ่งที่มีคุณภาพระดับสูงเพียบพร้อมไปด้วยการให้บริการสุดยอดเยี่ยมโดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เป็นสายการบินประจำชาติสิงคโปร์ที่โดดเด่นและมีมาตรฐานสูงในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยการให้บริการห้องโดยสารคุณภาพอาหารและเครื่องดื่มที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและทั่วโลกต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะเส้นทางยอดฮิตอย่างสิงคโปร์และญี่ปุ่นนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง กาตาร์แอร์เวย์ กาตาร์แอร์เวย์กลับมาทวงแชมป์สายการบินที่ดีที่สุดในโลกอีกครั้งหลังจากปีที่ผ่านมาหล่นลงไปอยู่อันดับที่สอง โดยสายการบินกาตาร์แอร์ไลน์เป็นหนึ่งในสายการบินที่มีชื่อเสียงระดับโลกเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศกาตาร์ที่ให้บริการแบบ full service มาตรฐานระดับห้าดาวมีเส้นทางการบินมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกเส้นทางทั่วโลกรวมถึงเที่ยวบินตรงจากประเทศไทยถึงกรุงโดฮาที่ผู้โดยสารสามารถต่อเครื่องไปยังประเทศอื่นๆได้เช่นออสเตรเลียอังกฤษแอฟริกาใต้รวมไปถึงอเมริกา รับชมและชอบใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ